ค่ะคุณผู้ชมค่ะ bet ละ540 บาท ใครทำได้เหมือนเจเจบ้าง เริ่มด้วย bet ละ540 บาท ยังดีนะคะรอบนี้มาดีที่ 26,640 สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ พบกับเจเจช่องฉุยฉายสายปั่นอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ เป็นความตื่นเต้นอย่างสุดซึ้งนะคะ ที่เจเจจะพาไปเล่นเกมที่เรียกว่า Tree for You นี้ค่ะ ซึ่งคิดว่าเป็นเกมที่เจเจแอบชอบในระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งเจเจคิดว่าเราจะมาสะบัด ต้นไม้ให้มันเป็นทองคำกันก่อนทุกคนค่ะเอาละค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะคุณผู้ชมค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ วันนี้เรามีทุนอยู่16,000 บาทนะคะคุณผู้ชมค่ะดูซิว่านี้เราจะได้มากี่บาท ไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ เราต้องสะสมนะคะ ซองแดงนะคะ ให้ได้เยอะๆ พอมันได้เยอะปุ๊บมันก็จะ free spin ให้เราใช่ไหมคุณผู้ชม เสร็จปุ๊บเราก็จะ free spin ไปเรื่อยๆเราก็จะประหยัดเงินเราในการตก bet ไปเรื่อยๆนะคะ และเจเจจัดหนักจัดเต็มค่ะคุณผู้ชมค่ะ bet ละ540 บาท ใครทำได้เหมือนเจเจบ้าง เริ่มด้วย bet ละ540 บาท มาแล้วค่ะ big win รอบแรกมาตั้งแต่ยังไม่ถึง1นาทีแรกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ 9,000 10,000 12,000 13,000 14,000ค่ะคุณผู้ชมค่ะว้ายตายแล้ว เยอะไม่ไหวนะคะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะอุ้ยเช็คใหม่อันนึงคือทองไม่ไหวนะครับคุณผู้ชม ไปค่ะคุณผู้ชมค่ะไปค่ะยาวไปค่ะ ยังไงอ่ะพี่ระฆังพี่กระดิ่งพี่ระคองอะไรแข่งมาอีกแล้วนะคะ สะสมซองแดงไปยาวๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ เลิศค่ะเลิศค่ะมาแล้วค่ะ free spin 2อัน2ครั้งมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเริ่มได้2ครั้งแล้วต่อด้วย3ครั้งเป็น5ค่ะคุณผู้ชมค่ะยั่วมากค่ะไปค่ะ
Oh no!
ยังไงคะไม่มาเลย180มาค่ะคุณผู้ชมค่ะรอบแรก แต่เจเจความรู้สึกว่า เวลาเข้า free spin ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ในความรู้สึกเจเจนะมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ถ้าแบบกดเองอะดวงตัวเองนิ้วตัวเองเนี่ยมาชัวร์มาแน่นอนหลายครั้งแหละเจเจเคยสังเกตว่าเจเจเวลา auto หรือว่าจะเป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า free spin อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้หรือ feature buy เนี่ยจะไม่ค่อยได้ถ้าทุกคนติดตามเจเจอยู่นะ แล้วเจเจมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้สำหรับเจเจ หมายถึงว่าเงินนะมันไม่ค่อยที่จะแบบเข้าในช่วง free spin หรือว่า future buy มากพอกับตอนที่เราแบบว่าลงหนักไปเลยแล้วก็กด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 ด้วยมือตัวเองอย่างเงี้ยคุณผู้ชมว้าย big win มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ 3,492 บาทคุณผู้ชม เวอร์นะ รอบนี้เวอร์นะ รอบนี้เวอร์นะเหมือนจะจับเงินหมื่นอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะไม่แก้เราจะไม่ว่าวเราจะไม่ปลาหมูกุ้งหมึกไก่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ฮิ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  ฮิ เออ โอ้ยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะคุณผู้ชมค่ะ เราต้อง ดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะคะเพื่อเราจะได้มี เวลามานั่งเล่นตรงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะไปค่ะ free spin แล้วค่ะคุณผู้ชม ภูมิแพ้มันน่ากลัวนะคุณผู้ชมค่ะ ใครดูคลิปนี้นะคะเอาใจช่วยเจเจให้เจเจผ่านพ้นคลิปนี้ไปได้แบบปังๆนะคะคุณผู้ชมค่ะขอให้ร่ำให้รวยขอให้ได้ มีผัวรวยใหญ่นะคะแล้วก็ มีเงินใช้ทั้งปีทั้งชาตินะคะคุณผู้ชมค่ะมาค่ะคุณผู้ชมค่ะยาวๆไปเลยค่ะ ไม่เห็นมีเช็คไม่เช็คสามอันอะมาบ้างสิมาได้ไหม อันเดียวเองอะว้ายอันเดียวเอง มาค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เสียงอาจจะอู้อี้ไปนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากภูมิแพ้กำเริบนะคะ นะคะ ไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไปอีก เช็ค3อันต้องมาแล้วนะ เช็ค3อันต้องมาแล้วนะเช็ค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  มาค่ะมาค่ะ อย่าว้ายเลยอันตัวเดียวยังไงคุณผู้ชมอีกอันหนึ่งราคาอันปังมากปังไม่ไหว ไม่มาเลยไม่มาเลยมาสิมาหน่อยมาหน่อยนะคะ free spin ไม่ไหวนะคุณผู้ชมเกมเนี้ยเขาให้ free spin ไม่ไหวนะ ไปค่ะ แบบเลิศๆนะคะแบบเลิศๆยังไงล่ะยังไง 2,100ไม่เอา จะเอาเช็ค3ตัวได้ไหม เอาเช็ค3ตัวได้มี มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ big win รอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ค่ะวันเนี้ย หมื่นไหมหมื่นไหมหมื่นไหม 13,000 1440ใช่ไป4 บาท400 บาท ลดลดลด ให้ไหว ให้ไหว แม่ค้าอะไรก็มีหัวใจ สาวนักเล่นสล็อตก็มีหัวใจ คุณผู้ชมค่ะเช็คไม่มาเลยค่ะลุ้นไม่ไหวลุ้นไม่ไหว ลุ้นไม่ไหวยังไงมาไม่มาเลย ยังไงคุณผู้ชมมาไม่มาว้ายมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ ตายละพูดปุ๊บมาปั๊บเลย Check the tree now นะคะไปค่ะขยับมาเลยพี่จ้า720เริ่มต้นนะคะ ว้าย 9,000 9,000 9,000 9,000 4,500 9,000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  4,500คุณผู้ชมคะเลือกอันไหนดีคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเสี่ยวมากคุณผู้ชมไม่เอาไหนดีไหนดีไหนดี900แรกมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ9,000 9,000แล้วค่ะคุณผู้ชม 1,400โอ้ my god 12,000ค่ะคุณผู้ชมค่ะ 12,000แรกมาแล้วค่ะ ไปคุณผู้ชมค่ะยาวๆค่ะมีกำลังใจเล่นไม่ไหวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะมีกำลังใจเล่นไม่ไหวแล้วค่ะ V5 สปินมาเลยค่ะ เลิศนะคะเก็บเล็กผสมน้อยคุณผู้ชมค่ะมาค่ะ ลืมไปว่าลงทุนไปเท่าไหร่ 16,000ปะ 16,000ปะ อ่ะเราได้กำไรมาเท่าหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมเราได้กำไรมาเท่าหนึ่งแล้วนะ ขอเช็ค3ตัวอีกหนึ่งรอบสาธุนะโมพุทธายา <laughs> นะคะขอเช็คอีกหนึ่งครั้ง นะโมพุทธายะนะคะ ไล่มนหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ใจมารักกัน ว้าว คำพูดศักดิ์สิทธิ์มากนะโมพุทธายะ มาคุณผู้ชมค่ะรอบนี้นะคะหวานๆไปเลยค่ะ เริ่มใน900 บาทและมีซองอยู่ที่ราคา 18,000 คุณผู้ชมโอ้ my god 18,000 มาแล้วค่ะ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 คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมค่ะเริ่มเลยค่ะอย่าไปเพิ่งทำเอง 5,400 มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ 5,400 มาแล้วค่ะ โอ้ยเสียวมากเลยคุณผู้ชมว้าย เพิ่มอีก2มา 18,000 มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ 18,000 มาแล้วค่ะ
Wow!
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ 1,400 โอเคคุณผู้ชมสุดท้าย เสี่ยวมาก 900โอเคก็ยังดีนะคะรอบนี้มาดีที่ 26,640 บาท คุณผู้ชมค่ะ เราพอแค่นี้ดีกว่าค่ะ นะคะ 16,000 ทุน 16,000 ได้มา 58,000 ใช่ไหม 50,000 กว่า 50,000 เกือบ 60,000 นะคุณผู้ชม เกินต้านแล้วนะกระเทยจะเป็นลม คุณผู้ชมค่ะPG slot เนี่ยที่มันแตกง่ายๆ PG Wallet แตกง่ายแบบนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะ มีลิงก์เว็บเดียวเท่านั้นที่จะเล่นที่แปะไว้ให้ด้านล่างคลิปตลอดนะคะ เอาเงินไปใช้ก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไปซื้อของเข้าบ้านหมูผักปลาครีมเคิมครีมอาบน้ำสบู่ยาสีฟันนะคะไปค่ะส่วนผู้ชายเจียดไว้แล้วค่ะนิดนึงคุณผู้ชมค่ะเอาแต่แอบกระซิบว่าเจียดไว้แล้วค่ะคุณผู้ชายค่ะ เรียมรอรับเงินได้เลยค่ะพวกผู้ชายหน้าโง่ ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะบาย